สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นตัว iPhone XS นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ สุขภาพแบตนะครับเหลือๆนะครับ 93% เลยนะครับผม โอเค แล้วคราวนี้มาดูเกี่ยวกับ นี่นะฮะ แสงจอกันดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นะครับ ปรับ two tone นะฮะ ฟึบ ได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ปรับได้ปกติเลยนะครับ อันนี้ปรับอัตโนมัตินะครับ ชึบ นี่ครับเขาปรับให้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับผม โอเค คราวนี้มาดูเกี่ยวกับนี้กันนะครับ ตัวเครื่องสเปคเครื่องกันนะครับ นี่ฮะ เป็น iPhone XS นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับผม ความจุ 64 GB นะฮะ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ คือใช้ซิมอะไรก็ได้ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึงนี่นะฮะ มา test เสียงกันดีกว่านะครับ โอ้โห เสียงนี่จะบอกนะครับ จี๊ดจ๊าดครับ เสียงดังมากๆนะครับ ตัวเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับ แต่พูดถึงมันก็ไม่ได้เล็กมากนะกำลังดีนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วคราวนี้มาถึงนี่นะครับ มา test กล้องกันดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ ครับ โอ้โห ภาพจริง สีจริงกับสีนี้ สว่างมาก ชัดมากนะครับ ซูมขยายทุกอย่างได้ปกติหมดนะครับ โอเคนะครับ จะลองถ่ายดูนะฮะ อันนี้ภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ สว่างมากๆนะฮะ นี่นะฮะ ทุกอย่างปกติหมดนะครับผม โอเค แล้วคราวนี้มาดูเกี่ยวกับกล้องหน้ากันนะครับ มา test กล้องหน้ากันดีกว่านะฮะ นี่ฮะ นี่กล้องหน้านะเนี่ย ชัดขนาดนี้นะครับ โอ้โห ชัดมากๆนะครับ เป๊ะๆนะฮะ กล้องหน้านะครับ ทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับผม เนี่ยด้านหลังก็คือแบบ คมๆเลยนะฮะ เงาๆแวบๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะลองเช็ดให้ดูเนาะ นะฮะ มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่มีปัญหากับการใช้งานเลยนะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับผม นี่ฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับ นะฮะ นะครับผม เรียกว่าสวยๆใช้งานกันพร้อมใช้งานกันสุดๆเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่มีนะครับก็จะมีหัวชาร์จครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวตัวสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับจะแจ้งกันทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ